สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับผมนะ อ่าท่านผู้ชมครับ นะครับ คือต่อจากคลิปคลิปนี้ต่อจากที่ผมไลฟ์สดนะ ที่ผมไลฟ์สดไปส่งอาจารย์ป้อมนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปกับอาจารย์ป้อมล่าสุดนะครับ คือล่าสุด แกพูดกับผมในรถ แกนอนฝันอีกแล้ว นะครับ แกบอกว่าแกฝันอีกแล้ว คือหลังหลังจากที่ผมระหว่างที่ขับรถเดินทางไปผมก็พูดคุยแกฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็แต่แกทำท่าเนี้ย ฝันแกว่า แกบอกว่าให้หาอะไรมาเงี้ย หาอะไรมาเงี้ย คือแกจะเขียนให้ พอดีผมมีเมจิกอยู่ในรถพอดี กับอ่า กระดาษที่ผมเสียๆที่ผมเติมน้ำมันรถนะครับ แกบอกว่า แกบอกว่า แกบอกเงี้ย แกแกบอกว่าเหมือนเหมือนมาอีกแล้วมาอีกครั้งนึงตุ๊บตุ๊บอีกครั้งหนึ่งเลยแกบอก แต่ครั้งนี้แกบอกว่า เดี๋ยวแกค่อยค่อยจะมานั่งสมาธิดูว่าจะตรงกันหรือเปล่าแกบอกว่า อ่าแกบอกว่าอย่างงี้อย่างงี้ปุ๊บแล้วก็แกว่าอยู่ในหัว อะไรนี้แล้วก็ว่าแกแกเลยตีผมอย่างเงี้ย ผมก็เลยสะดุ้งเอาเอาคืออะไรแกว่ามีมีอันนี้เขียนไหมอะไรประมาณเนี้ยมีมีประกงปากกาเขียนไหมผมว่าอะไรคืออะไร แกว่าแกจะเขียนให้แกจะเขียนอย่างเงี้ยให้แกก็เลยผมก็เลยไปหาเมจิกอยู่ข้างรถกระกระดงกระดาษอยู่ข้างรถ มาเขียน ให้ดูแกมาเขียนให้ดู ซึ่งผมผมคิดว่ามันเป็นตัวเดิม ซึ่งผม อึ้ง แต่ตัวเดิมเนี่ยที่ที่แกเขียนรถเนี่ยก็มี ในรถแกก็มีเขียนตัวเดิมแต่แกเขียนให้ส่วนตัวเลยนะ ซึ่งเป็นเลขลับเฉพาะที่แกไม่เคยบอกใคร นะครับซึ่งเป็นเลขลับเฉพาะเลยแกไม่เคยบอกใครเลย อ่า แกจะให้ผมก็คือแสดงว่าแกให้ผม ตอบแทนก็คือไปส่งแกหรือเปล่า นะครับอ่าไปส่งแกหรือเปล่าคือผมไม่รู้นะครับรู้แต่ว่ามีรอยยิ้ม ได้ไปช่วยเหลือแก ช่วยเหลือ มนุษย์เพื่อนร่วมโลกด้วยกันนะครับผมนะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมเดี๋ยวไปชมคลิปเลยต่อจากเมื่อกี้ที่ไลฟ์สดไปเมื่อกี้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับนะครับต่อจาก เรื่องที่ไลฟ์สดไปเมื่อกี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงดีนะครับผมนะ ก็ อาจารย์ป้อมก็ได้แต่นั่งเมอลอยนะครับ อาจารย์ป้อมบอกว่าทิ้งท้ายด้วยนะครับผมนะมีเลขเด็ดไว้ให้แน่นอนใช่ไหมอาจารย์ป้อม <laughs> ที่ว่าเขียนเงี้ยที่ว่าเขียนอะไรนะเขียนเขียนอะไรวะเขียนเขียน นะครับดูดีๆนะครับ นั่น แปดหนึ่งสอง โอ้โหท่านผู้ชมทิ้งท้ายยังย้ำตัวเดิมนะครับผมนะ ทิ้งท้ายยังย้ำตัวเดิม อ่านะครับยังย้ำตัวเดิมเหมือนเดิมมั่นใจตัวเดิมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะได้ไปส่งอาจารย์ป้อมนะครับผมนะที่บขสสุรินทร์นะครับเพื่อจะนั่งรถไปมหาสารคามสุรินทร์นะครับอ่านะครับผมนะก็เดี๋ยวผมจะไปส่งให้ถึงที่นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กำลังจะเดินทางไปที่บขสสุรินทร์นะครับผมนะก็จะไปส่งอาจารย์ป้อมนะครับไปเราไปตามต่อด้วยกันนะครับผมท่านผู้ชมนะไปส่งไปร่วมส่งอาจารย์ป้อมด้วยกัน อาจารย์ป้อมบอกว่าวันที่สิบสองนะครับจะมานะครับนะอาจารย์ป้อมนะ อาจารย์ป้อมบอกว่าวันที่สิบสองนะครับจะมาหานะครับคือไปพักก่อน นะครับไปพักก่อนใช่ไหม ไปพักเข้าร่มก่อนเงี้ยอ๋อไปพักก่อนวันที่สิบสองหนึ่งสองอ๋อ วันที่สิบสองจะมาหาหนึ่งสองโอเคอันนี้ อ๋อเพื่อนเพื่อนกลับว่าเพื่อนจะกลับบ้านไปพักก่อนนะครับผมไปพักก่อนไปพักก่อนก่อนพูดง่ายๆคือนอนมาหลายคืนแล้ว นอนมาหลายคืนแล้วก็ว่าจะพักผ่อนก่อนนะครับวันที่สิบสองนะครับถึงจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับที่หลักกิโลนะครับผมนะศาลหลักกิโลผี เฮี้ยนนะครับผมเนาะเออนั่นแหละประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปนะครับ ต่อครับผม ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่าก็บขสนะครับสุรินทร์นะครับผมเนาะ อ่านะครับเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับ สถานีขนส่งโดยสารจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะ นี่ครับผมท่านผู้ชม มาส่งนะครับอาจารย์ป้อมนะครับผมนะ ซึ่งอาจารย์ป้อมจะเดินทางไปที่ จังหวัดมหาสารคามนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับคืออาจารย์ป้อมนะครับผมนะ เพิ่นอ่าให้ตัวเด็ดๆผมมาแล้วแต่ว่า เดี๋ยวผม อ่าค่อยค่อยจะเอาให้ดูในรถนะครับผมนะอาจารย์ป้อมบอกว่าเขียนไว้เดี๋ยวค่อยให้ดูนะครับผมนะอาจารย์ป้อมก็จะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะ ก็ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยดีใจกับอาจารย์ป้อมด้วยนะครับผมเนาะ อ่า เออแป๊บนึงนะครับตรงตรงนี้นะครับผม อ่า โอเค อืม นะครับมานะครับไปส่งอาจารย์ป้อมกันครับผม อ่ะนะครับท่านผู้ชมถึงแล้วนะครับ อ่า นะครับอาจารย์ป้อมนะครับผม กระเป๋ากระเป๋า เดี๋ยว เออนะครับ อาจารย์ป้อมนะครับลงมาแล้วนะครับผมนะ อ่า จะเดินทางกลับเลยใช่ไหม ไปเลยไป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 เดินทางกลับนะครับ อ๋อรถเหลือง อ๋อ โอเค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 นะครับท่านผู้ชมนะ อ่าไม่ใช่รถเหลืองดิ แกกำลังจะหาอยู่ว่าจะไป มหาสารคามนะครับ อ่านะครับ อ่า ตรงไหนที่ไปมหาสารคาม นะครับไปส่งอาจารย์ป้อมนะครับผมนะ ตรงนู้นเหรอ นะครับถึงบขสแล้วนะครับผมนะ จะไปไหน จะไปไหนนะมหาสารคาม มหาสารคาม ไป นะครับส่งอาจารย์ป้อมนะครับผมนะ ไป ไปทางหาสารคามไหมครับผม ไปไปมหาสารคาม อ่า โอเคโอเคโอเค โอเคนะไปโอเคโชคดีครับผมโชคดีครับไปมือ โอเคมาไปไปโอเค bye bye ครับผม bye bye ครับ อืมนะครับส่งอาจารย์ป้อมเรียบร้อยนะครับผมท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรเด็ดๆให้ดูนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ อาจารย์ป้อมเขียนใส่ในกระดาษให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผมนะ อ่า ไปโอเคครับผม ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผมนะครับซึ่งอาจารย์ป้อมนะครับให้กระดาษปริศนาที่ท่านเขียนให้ผมนะครับผมนะ กระดาษปริศนาที่อาจารย์ป้อมไม่เคยบอกใครนะครับก่อนจะกลับบ้านนะครับผมนะ เขียนให้ผม แล้วก็วงกลมมาตัวเดียวเน้นๆนะครับผมนะได้มาแกบอกว่าแกเขียนให้สองคู่ นะครับ อ่าพูดง่ายๆเลขสองชุดนะครับ แต่เน้นให้วงกลมตัวเดียวแกบอกงี้นะครับผมนะ แกบอกว่า อย่าเพิ่งเปิดให้ขึ้นรถมาก่อนค่อยเปิดนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้แกกำลังยืนรอผมอยู่นะครับอ่าให้ขึ้นมาก่อนค่อยเปิดนะครับแกก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แกลงไปก่อนเดี๋ยวก็มาเปิดนะครับมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่าเป็นเลขลึกลับเลขลับนะครับ กับ จากอาจารย์ป้อมนะครับ ซึ่งไม่เคยบอกใครนะครับ ผมนะ ไม่เคยบอกใครนะครับ เพื่อนเขียนให้ผมมากับมือตรงๆนะงวดนี้เลยนะครับ ผมนะหนึ่งกรกสิบหกกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ข่อยมักติดติดเบาหนึ่งนะครับ ผมนะเออมามาดูกันนี่ เบิ้ง อ่านะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชม กับอาจารย์ป้อมนะครับ อาจารย์ป้อมเขียนให้กับมือเลยนะครับเจ็ดห้าหนึ่งกับแปดหกห้า นะครับ แต่วงเล็บแปดหกห้า นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอาจารย์ป้อมเขียนให้แล้วนะครับผมนะงวดงวดนี้สิบหกกรกฎาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผมนะอ่ะท่านผู้ชมอาจารย์ป้อมเพิ่นยืนรอผมแล้วครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปส่งอาจารย์ป้อมนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวบ๊ายบายนะครับ ก็ก็เอาแค่นี้นะครับกับอาจารย์ป้อมนะครับผมนะนนครับ ยืนอยู่นั่นตรงครับท่านผู้ชม โอเคโบกมือบ๊ายบายครับผมนะครับท่านผู้ชมนะ ไปโอเคครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ